สำหรับชาวพุทธนะก็ได้เวียนมาบรรจบอีกครั้งหนึ่ง นั่นคือวันวิสาขบูชา จริงๆถ้าจะ นับแบบคนโบราณ นับวันแบบคนโบราณนี่ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของ วันขึ้น14ค่ำนะ อาจจะขึ้นวันใหม่หรือ15ค่ำนี่ก็ อีกไม่ ถึงชั่วโมงข้างหน้า เมื่อมี แสงสว่างเกิดขึ้นนะ ก็ ถือว่าขึ้นวันใหม่ แม้กระนั้นเนี่ยนะก็ ช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ ระลึกถึงความหมาย ของวันวิสาขบูชา เราก็ได้เรียนมาตั้งแต่เล็กนะ ว่าวิสาขบูชาคือวันที่ ระลึกถึง เหตุการณ์สำคัญในพุทธศาสนา เป็นเหตุการณ์สำคัญนะ ที่สุดในพุทธประวัติ ก็คือ การเกิดการตรัสรู้ปรินิพพานของพระพุทธเจ้า ซึ่งเกิดขึ้นในวัน ขึ้น15ค่ำเดือน6แต่ว่าต่างปีต่างศักราช ความหมายสั้นๆเนี่ย การเกิดการตรัสรู้การปรินิพพานของพระพุทธเจ้า อันนี้ มันแฝงความหมาย ที่สำคัญนะ ที่เราจะมองข้ามไม่ได้เลย ความหมายที่ว่านั่นคืออะไรนะ ประการแรกเนี่ยนะ การประสูติและการปรินิพพานของพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็เป็นสิ่งแสดงถึงสัจธรรมหรือความจริงที่ ไม่มีใครหนีพ้น นั่นคือคนเรา เกิดมาแล้วก็ต้องตาย เป็นเช่นนี้นะ กับมนุษย์ทุกคนทุกชีวิต ไม่เว้นแม้แต่ พระพุทธเจ้านะ หรือพระบรมศาสดา แม้พระองค์จะ ประกอบด้วยคุณสมบัติของมหาบุรุษ เหนือมนุษย์ มากมายหลายประการ แต่พระองค์ก็ ในแง่ของ สังขารเนี่ย ก็ตกอยู่ภายใต้สัจธรรมความจริง นั่นคือว่า เมื่อเกิดแล้วก็ต้องตาย อันนี้เป็นสัจธรรมความจริงที่เราทุกคนนะก็ ควรจะระลึกนึกถึงอยู่เสมอ แต่ขณะเดียวกันเนี่ย การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็บอกให้เรารู้ว่า มนุษย์เราเนี่ยมีศักยภาพ มีความสามารถในการที่จะพ้นทุกข์ได้ มีความสามารถที่จะเป็นอิสระจากความเกิดและความตาย ได้ อันนี้เป็น สิ่งที่ การตรัสรู้ของพระพุทธองค์เนี่ยได้ แสดงให้แก่เรา เพราะพระพุทธองค์เนี่ย ถึงอย่างไรพระองค์ก็ เป็นมนุษย์ และแรกเริ่มเดิมทีพระองค์ก็เป็นมนุษย์ปุถุชน ไม่ต่างจากเรา มีความทุกข์ มีความโศก มีความคับแค้นใจ แต่สุดท้ายเนี่ยนะพระองค์ก็สามารถที่จะพ้นจากความทุกข์เหล่านั้นได้ ด้วยการที่ นำเอาศักยภาพ มาทำให้ เกิดการตรัสรู้รู้แจ้ง ในธรรม จนเป็นอิสระจากความทุกข์ ศักยภาพที่ว่าเนี่ย มันก็มีอยู่ในมนุษย์ทุกคนด้วยเหมือนกันรวมทั้งเราด้วย อย่างที่พระเจ้าตรัสว่าเนี่ย อริยโลกุตตรธรรมเนี่ย เป็นทรัพย์ประจำตัวของทุกคน เราทุกคนเนี่ยนะมีทรัพย์ อริยทรัพย์นะที่ประเสริฐมาก ก็คือความสามารถในการที่จะ อยู่เหนือโลกนะโลกุตตระแปลว่าเหนือโลก อยู่เหนือโลกคืออยู่เหนือทุกข์ได้ อันนี้ศักยภาพที่ว่าเนี่ย มันจะเกิดขึ้นเป็นจริง หรือทำให้เราเนี่ย เป็นอิสระจากความทุกข์เนี่ย มันก็ต้องอาศัยนะ การปฏิบัติด้วย การปฏิบัตินะที่จะเป็นเครื่อง จะเรียกว่าปลดปล่อยศักยภาพที่ว่าที่มีอยู่แล้วในตัวเรา ให้ พาเราเนี่ยเข้าสู่ อิสระจากความทุกข์ แล้วก็ปฏิบัติที่ว่านี่นะก็ เรียกอย่างนั้นคือเป็นเรื่องของ จริยธรรม จริยธรรมเนี่ยมันไม่ใช่แปลว่าความดี อย่างเดียวนะแต่มันหมายถึง ข้อปฏิบัติด้วย จริยะจริยาเนี่ยมันข้อปฏิบัติ ซึ่งเป็น สิ่งที่จะช่วย พัฒนาศักยภาพแล้วก็ ทำให้ศักยภาพของเราเนี่ยมัน เติบโต จนกระทั่ง บรรลุถึงความพ้นทุกข์ได้ มันก็คงคล้ายๆกับ เมล็ดพันธุ์เนี่ยนะเมล็ดพันธุ์เล็กๆเนี่ย ทุกเมล็ดเลยนะล้วนแต่มีศักยภาพที่จะกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ ใหญ่ขนาดหลายคนโอบนะสูงเป็น100 เมตรก็มี นะสูงเป็นหลายสิบเมตรก็มี ต้นไม้ใหญ่ๆนะ ที่เราเห็นในป่าลึกแม้กระทั่งหน้าวัดเราเนี่ย ก็มาจาก เม็ดเล็กๆนะ แต่ในเม็ดเล็กๆนั้นเนี่ยมันอัดแน่นด้วยศักยภาพเนี่ยที่จะกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ ตัวเราก็เหมือนกันนะมีศักยภาพ ในการที่จะ บรรลุซึ่งนะ ความพ้นทุกข์ คือหมายความว่าโพธิในใจของเราเนี่ย มันพร้อมที่จะเติบโตเบ่งบาน จากกล้าเล็กๆน้อยๆนะ จนกลายเป็นต้นไม้สูงใหญ่ได้ให้ความร่ม เย็น นะเป็นที่พึ่งพาอาศัยของสรรพชีวิต ศักยภาพที่ว่าเนี่ยนะสำหรับมนุษย์เราเนี่ยมันก็ต้องอาศัยการปฏิบัติ ซึ่งพระเจ้าก็ได้ทรง แสดงหรือบอกทางกับเรา แล้วเนี่ยวันวิสาขบูชาเนี่ย ความหมายที่เราคุ้นเคยนะคือ ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานเนี่ยจึง อัดแน่นไปด้วยความหมาย คุณค่าที่ว่าเนี่ยสะท้อนถึงสัจธรรมและจริยธรรม ซึ่งเป็นหัวใจนะของ พุทธธรรมเลยทีเดียว คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ สรุปย่อๆก็เหลือแค่สองนะคือสัจธรรมและจริยธรรม สัจธรรมคือความจริงที่หนีไม่ทุกคนหนีไม่พ้น แต่ขณะเดียวกันนะจริยธรรมเนี่ยก็คือ ข้อปฏิบัติ ที่อาศัยสัจธรรม ความจริงนั้นเนี่ย เปิดทางให้มนุษย์เราเนี่ยเข้าสู่ ความพ้นทุกข์ที่เรียกว่านิพพานได้ เราคงทราบดีอยู่แล้วนะว่าการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเนี่ย เกิดขึ้นได้เพราะทรงมีปัญญา เห็นแจ้งในสัจธรรม สัจธรรมที่ว่าไม่ใช่สัจธรรมทั่วๆไป แต่หมายถึงสัจธรรม ที่เกี่ยวข้องกับทุกข์ และความดับทุกข์ ทุกข์เกิดจากอะไร แล้วทุกข์ดับไปได้ เพราะอะไร ตอนที่พระเจ้าเนี่ยทรงค้นพบสัจธรรมที่ว่าเนี่ย พระองค์ก็ตระหนักดีนะว่า มันเป็นธรรมะที่ละเอียดลึกซึ้ง ยากที่คนจะเข้าใจ สัจธรรมที่ว่านี้คืออะไรนะ พระองค์ก็ สรุปมา แล้วก็เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท ปฏิจจสมุปบาทเนี่ยนะ ก็คือ กระบวนการแห่ง การเกิดทุกข์ และกระบวนการแห่งความดับทุกข์ นี่คือธรรมะที่พระองค์เนี่ยตรัสรู้เห็นแจ้ง บางทีก็เรียกว่าอาสวัคยญาณอาสวัคยญาณก็คือญาณ ที่ทำให้อาสวะทั้งหลายหมดสิ้นไป ปฏิจจสมุปบาทเนี่ยนะเป็น ธรรมที่พระองค์ทรงค้นพบ ที่ทำให้ทรงเนี่ย หลุดพ้นจากความทุกข์ได้ แต่พระองค์ก็รู้ว่า มันเป็นธรรมะที่ลึกซึ้งละเอียด ลึกซึ้งมาก ยากที่มนุษย์เนี่ย ปุถุชนทั่วไปจะเข้าใจ ทีแรกพระองค์ก็ ไม่ปรารถนานะหรือ ไม่คิดว่าจะ แสดงธรรม เพื่อการพ้นทุกข์ให้กับใครได้ เพราะเป็นเรื่องยาก และตามตำนานก็ว่าเนี่ยท้าวสหัมบดีพรหมเนี่ย ได้มาทูลอาราธนาให้พระองค์แสดงธรรม แก่มนุษย์ทั้งหลายเพราะว่า ผู้ที่สามารถจะบรรลุธรรมได้นั้นมีอยู่ สุดท้ายพระองค์ก็รับอาราธนา แล้วก็เริ่มการนะ แสดงธรรม แต่ก็อย่างที่ ได้กล่าวไว้นะว่าธรรมะที่พระองค์ทรงค้นพบคือปฏิจจสมุปบาทเนี่ย เป็นธรรมที่ลึกซึ้ง ยากที่คนจะเข้าใจได้ งั้นตอนที่พระองค์เริ่มแสดงธรรมเนี่ยนะ พระองค์ก็ จะเรียกว่า ทำให้ธรรมะที่พระองค์ทรงค้นพบเนี่ย มันเป็นเรื่องง่ายขึ้นกว่าเดิม แทนที่พระองค์เนี่ยจะตรัสสอน ปฏิจจสมุปบาท พระองค์ก็ปรับแต่ง นะ ให้เป็น อริยสัจสี่นะ อย่างที่เราก็ทราบดีนะว่าเมื่อพระองค์เนี่ย ตรัสรู้แล้วพระองค์ก็ไป หาปัญจวัคคีย์นะ ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แล้วก็แสดงธรรม ให้ปัญจวัคคีย์ จนกระทั่ง ทั้งห้าท่านเนี่ย ได้บรรลุอรหัตผล ตอนที่แสดงธรรมครั้งแรกนี่ที่ว่าปฐมเทศนาเนี่ย พระองค์แสดง อริยสัจสี่ ไม่ได้แสดงปฏิจจสมุปบาท เพราะอริยสัจสี่เนี่ยเข้าใจได้ง่ายกว่า และสุดท้ายนะ ก็มี พระโสดาบันเกิดขึ้นเป็นท่านแรกนี่คือพระ โกณฑัญญะ ตอนหลังอีกสี่ท่านก็ได้บรรลุธรรมตามมา ไม่ใช่แค่พระโสดาบันนะแต่เป็นพระอรหันต์เลยทีเดียว พระองค์ได้นำเอาธรรมะที่ลึกซึ้งเนี่ยนำมาปรับ นำมาจัดหมวดหมู่ ให้ เข้าใจง่ายนะ อริยสัจสี่ก็ดี ทางสายกลาง หรืออริยมรรคมีองค์แปดเนี่ย พวกนี้เป็นธรรมะที่ ปุถุชนเนี่ยอย่างพวกเราเข้าใจง่าย แต่เมื่อเข้าใจอย่างถึงที่สุดแล้วนะก็ ย่อม เห็นว่าเนี่ย สัจธรรมหรือเหตุแห่งการเกิดทุกข์และความดับทุกข์เนี่ยนะ มันก็หนีไม่พ้นปฏิจจสมุปบาท นั่นก็เป็นเรื่องที่เราควรจะ เรียนรู้ไว้บ้างนะ ปฏิจจสมุปบาทเนี่ย กระบวนการ แห่งการเกิดทุกข์และกระบวนการแห่งการดับทุกข์ ปฏิจจสมุปบาทนี่แม้จะเป็นเรื่องยาก แต่ว่าสาระสำคัญเนี่ย ในแง่นี้คือ ความทุกข์เนี่ยโดยเฉพาะความทุกข์ใจเนี่ย มันเกิดจากการปรุงแต่งในใจของเรา ให้เรามาดูนะเนี่ย เมื่อเกิดผัสสะ และเวทนาตามมา ก่อนที่จะเกิดทุกข์เนี่ยโสกะปริเทวะความโศกความละไมลำพันธ์เนี่ย มันมีกระบวนการ อื่นๆเกิดขึ้นก่อนนะ เมื่อมีอะไรเกิดขึ้นกับเรา เมื่อมีสิ่งใดมากระทบกับเราที่เราผัสสะนะ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส หรือว่า เหตุการณ์เช่น ความสูญเสียความพลัดพรากจากของรัก ความเสื่อมความสลาย จากคนรักของรักเนี่ย เมื่อเรารู้เมื่อเราทราบอันนี้เราเกิดผัสสะ แล้วมีเวทนา เวทนานี้ก็ เช่นทุกขเวทนา มันไม่ใช่ว่าจะเกิดทุกข์ทันทีนะมันต้องผ่านอีกหลายขั้นตอน เวทนา ตัณหา อุปาทาน ภพชาติชรา มรณะ แล้วจึงเกิดโสกะปริเทวะ ผู้อย่างนึงคือว่าเมื่อเกิดผัสสะหรือเมื่อมีอะไรเกิดขึ้นกับเรามันไม่ใช่ว่า ทุกข์จะเกิดขึ้นทันทีนะ มันต้องผ่านหลายขั้นตอนซึ่งเรียกรวมๆว่าการปรุงแต่ง ทางจิตนะ ตัณหาอุปาทานภพชาติชรามรณะนี่เป็นล้วนแต่เรื่องการปรุงแต่งทางจิต ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อเราขาดสติ หากว่าการปรุงแต่งทางจิตไม่เกิดขึ้นนะ มีผัสสะแล้วแม้เวทนาจะปรากฏนะแต่ว่า ไม่มีการปรุงแต่ง ไม่เกิดตัณหาอุปาทานภพชาติชรามรณะ ความทุกข์ก็ไม่เกิดขึ้น อันนี้ความหมายคืออะไรความหมายคือว่าความทุกข์ใจเนี่ย มันเกิดจากการปรุงแต่งในใจหรือว่ามันเกิดจากสาเหตุที่ใจ งั้นถ้าเกิดว่าอยากจะดับทุกข์เนี่ยนะ มันต้องไปจัดการ กับ การปรุงแต่งในใจ หรือพูดง่ายคือว่าต้องมาแก้ที่ใจ ถ้าไปแก้ที่อื่นหรือด้วยวิธีอื่นเนี่ย มันก็ไม่สามารถจะดับทุกข์ได้อาจจะแค่กลบเกลื่อน นะ ชั่วคราว อย่างเช่นเนี่ยคนเวลามีความทุกข์มีความโศกมีความเครียดเนี่ย ก็ ไปหาสิ่งเสพนะ บางคนก็กินเหล้า บางคนก็ไปหายาเสพติด ดีกว่านั้นหน่อยคือว่า ไปหาของกิน ไปเที่ยว ไปดูหนังฟังเพลง ไปช้อปปิ้ง ไปสนุกสนานเฮฮา อันนั้นเนี่ยนะล้วนแล้วแต่ เป็นวิธีการนะที่คนนิยม แต่ว่า มันไม่เป็นการแก้ปัญหาที่ใจของตัว ทุกข์เกิดที่ใจ แต่ไม่ได้แก้ที่ใจ ไปใช้วิธีอื่น ไปหาสิ่งเสพไปหาความสุขสนานมา มันก็ไม่สามารถจะแก้ทุกข์ได้ แต่นี่คือวิธีการที่คนใช้หรือปฏิบัติกัน มันว่าไปก็ไม่ต่างจากผู้ชายคนหนึ่งนะ ทำกุญแจหาย ใน ทุ่งหญ้า แต่ว่าแทนที่จะหากุญแจนั้นในทุ่งหญ้า กลับมาหากุญแจ ใต้โคมไฟริมถนน ก็เดินหานั่นแหละ จนกระทั่งมีคน ผ่านมา สงสัยก็เลยถามว่าหาอะไร บอกหากุญแจ เขาก็เลยช่วยหาด้วย หาแล้วหาอีกก็ไม่เจอ ก็เลยถามชายคนนั้นว่าเนี่ยกุญแจเนี่ยทำตกที่ไหน พอจะรู้ไหม พอจะ เดาได้ไหม ก็บอกคงจะทำตกในทุ่งหญ้า อ้าวแล้วทำไมมาหาตรงใต้ ตรงริมถนนใต้โคมไฟ ก็ได้คำตอบว่า มันหาง่ายดี มันสว่างเนี่ยทางเรียบ มันหาง่ายแต่มัน ยังไงหาไงก็ไม่เจอ ก็เหมือนกันนะคนเราเนี่ยดับทุกข์แก้ทุกข์ ด้วยวิธีที่ง่าย ก็คือไปหาสิ่งเสพ นะ ไป เอา ลาภยศ สรรเสริญเนี่ย แสวงหามาเพื่อที่จะ ดับทุกข์ ทั้งที่เนี่ยมันไม่ได้เป็นการแก้ทุกข์ ที่แท้จริงเพราะมันไม่ได้ไปแก้ที่ตัวสาเหตุ ไม่ได้ไปจัดการที่ตัวสาเหตุคือสมุทัย แต่ที่คนนิยมเพราะมันเป็นวิธีที่ง่าย แต่ว่า ง่ายไม่ได้แปลว่ามันได้ผล วิธีที่ง่าย นะมันไม่ได้ผล จะต้องไปหากุญแจก็ต้องยอมไปลุย ในทุ่งหญ้า ถ้าจะดับทุกข์ที่ใจก็ต้องไปแก้ที่ใจ แก้ที่ใจนี้ก็ต้อง ฝึกจิต โดยมีการ รักษาศีล หรือว่าการบำเพ็ญกุศลเนี่ยเป็นตัวเสริม ถ้าเรารู้จักนะ แก้ทุกข์ที่ใจ โดยเฉพาะเมื่อเกิดเหตุร้ายเหตุการณ์ต่างๆ มากระทบเรียกว่าเกิดผัสสะ อย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเรามีสตินะ ไม่ปล่อยให้ ตัณหาอุปาทาน นะภพชาติเกิดขึ้น ความทุกข์ใจเนี่ยมันก็ไม่เกิดนะ มีคน ตะโกนด่า ใส่หูเรา แต่เราไม่ไป ยึดมั่นในคำด่านั้น ไม่มีการผลักไส สิ่งที่เกิดขึ้น แม้จะไม่ใช่เสียงด่าจะเป็นเสียงดัง แต่ใจไม่ผลักไส เสียงนั้น เพราะมีสตินะ อันนี้เรียกว่า ตัณหาไม่เกิด ตัณหา ในความหมายที่เป็นการผลักไสหรือว่าวิภวตัณหา ความอยากมันมีสองอย่างง่ายๆนะอยากได้ก็อยากผลักออกไปหรืออยากกำจัด มีเสียงดังกระทบหูมีเสียงด่ากระทบหูแต่ว่าไม่เกิดวิภวตัณหา ไม่ผลักไส เพราะมีสติ แล้วก็ไม่ยึดด้วยนะ ไม่ยึดเอามาปรุงแต่งเอามา เกิดอุปทานขึ้นมา เขาด่าเราเขาด่าเราเขาด่ากูเขาด่ากูเจ็บเอามาคิดอยู่นั่นแหละ อย่างนี้เราอุปทานนะไปยึดติดถือมั่น นะกับ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนะที่มากระทบ อย่างนี้เนี่ยมันก็นำไปสู่ทุกข์ ไม่ว่าจะผลักไส หรือว่าไขว่คว้ายึดติด มันไม่ใช่อาจจะไม่ใช่แค่คำด่าอย่างเดียวหรือว่าสิ่งที่ ไม่น่าพึงพอใจ ไอ้สิ่งที่น่าพึงพอใจเช่น ลาภยศสรรเสริญเนี่ย ถ้าไปยึดติด ไปยึดว่าเป็นเราเป็นของเรา เนี่ย มันก็กระบวนการเกิดทุกข์นี่มันก็เริ่มขึ้นทันที อะไรเกิดขึ้นกับเราเนี่ยนะ มันไม่สำคัญเท่ากับว่าเรา ทำอย่างไรต่อไป มีการปรุงแต่งแค่ไหน โดยเฉพาะการปรุงแต่งว่า สิ่งนั้นเป็นเราเป็นของเรา ถ้ามีความยึดติดถึงว่าเป็นเราเป็นของเราเมื่อไหร่นะ ไอ้กระบวนการเกิดทุกข์ก็ตามมาทันทีหรือว่าครบวงจรเลย เมื่อเจ็บป่วยนะ มันป่วยแต่กายได้นะแต่ว่าใจไม่ป่วย เพราะอะไรนะเพราะไม่ยึดว่ากายนี้เป็นเราเป็นของเรา อย่างที่พระสารีบุตรเนี่ยได้ แนะนะนกุลบิดาว่าเนี่ย กายป่วยใจไม่ป่วย เพราะว่า ไม่ไปยึดว่ากายนี้รูปนี้เป็นเราเป็นของเรา นะเมื่อกายแปรปรวนไปเมื่อรูปแปรปรวนไป ก็จะไม่เกิดความทุกข์ขึ้นมาเลยไม่มีความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายใจความคับแค้นใจ ใหม่ๆเนี่ยนะเรา ต้องใช้สตินะเพื่อที่จะปล่อยเพื่อที่จะวาง อาจจะปล่อยวางอารมณ์เช่นความโศกความร่ำไรรำพัน ปล่อยวางความโกรธความเกลียดไม่ให้มันมาเผาลนจิตใจหรือกรีดแทงใจ รวมทั้งปล่อยวาง รูปรสกลิ่นเสียงที่มากระทบเช่นเสียงดัง แค่รู้เฉยๆอันนี้ปล่อยวางด้วยสตินะ ทำให้เมื่อผัสสะเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันไม่ปรุงต่อไปเป็นตัณหาอุปาทาน แล้วก็นำไปสู่ทุกข์ แต่ต่อไปเมื่อเราฝึกสติมากๆเนี่ยนะ มันจะเกิดปัญญาที่สามารถจะรื้อถอนอวิชชาได้ เมื่ออวิชชาไม่มีอวิชชาดับนะ สังขารก็ดับ วิญญาณก็ดับ นามรูปก็ดับสลายตนะก็ดับ กระบวนการเกิดทุกข์เนี่ยมันก็จะดับ ทีแรกมันดับกลางทางก่อนคือเมื่อเกิดผัสสะขึ้นมาแล้วมันไม่ปรุงเป็นตัณหาอุปาทานภพชาติชรามรณะ ก็ไม่เกิดโสกะปริเทวะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ปุถุชนอย่างเราทำได้ แต่ต่อไปเนี่ยเมื่อสติ เติบโตปัญญางอกงาม จนรื้อถอนอวิชชาได้เนี่ยอันนี้มันก็จะดับทุกข์ ที่ตัวต้นเหตุเลยนะคืออวิชชาไม่เกิด เพราะตามหลักปฏิจจสมุปบาทเนี่ยมันเริ่มต้นจากอวิชชานะ อันนี้คือสิ่งที่จะช่วยให้เกิดการรื้อถอนความทุกข์ หลุดพ้นจากความทุกข์อย่างแท้จริง เพราะปัญญา แต่ว่าถึงแม้ปุถุชนอย่างเรายังทำไม่ได้ขนาดนั้น อย่างน้อยๆเนี่ยเมื่อมีผัสสะเกิดขึ้นนะก็ให้มีสติ ไม่ให้ ตัณหาอุปาทานภพชาติมันเกิดขึ้นนำไปสู่ โสกะปริเทวะหรือความทุกข์ นี่คือสิ่งที่เราทุกคนทำได้ และสิ่งที่มันจะทำให้ศักยภาพ ที่มีอยู่ในตัวเราเนี่ย มันงอกงามจนกระทั่งสามารถจะพาเราออกจากความทุกข์ได้ เมื่อเรา ระลึกถึงวันวิสาขบูชาเนี่ยนะก็ ให้ระลึกนะว่าหรือเตือนใจเราว่าเนี่ย การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเนี่ย มันเป็นแบบอย่างสำหรับเรา ไม่ใช่เพื่อให้เรามาเคารพบูชาพระเจ้า แต่ว่า ทำมากกว่านั้นคือนำเอาคำสอน เอาการ ปฏิบัติของพระองค์เนี่ยนะมาเป็นแบบอย่างแห่งการปฏิบัติของเรา เพื่อที่ ต้นกล้าเล็กๆจะเติบใหญ่จนกลายเป็นไม้ใหญ่ อย่างที่พระเจ้าได้ทรงเป็นแบบอย่างให้กับเรา